สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ FinSight AI Podcast ที่จะเจาะลึกทุกประเด็นร้อนในโลกการเงินและสินทรัพย์ดิจิทัลกับผมทีโอครับ
และมินตราค่ะ คุณดีโอคะ เช้าวันที่ 17 ตุลาคม 2568 แบบนี้ ต้องบอกว่าไม่มีอะไรจะร้อนแรงไปกว่าราคาทองคำอีกแล้วค่ะ เปิดตลาดมานักลงทุนหลายคน แทบจะต้องดูกราฟซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะมันพุ่งทะยานทำจุดสูงสุดใหม่ เป็นประวัติการณ์หรือ all time high อีกครั้ง แบบไม่ให้ใครได้พักหายใจเลยค่ะ
ใช่เลยครับคุณมินตรา เป็นการพุ่งขึ้นที่น่าทึ่งจริง ๆสำหรับราคาทองคำในตลาดโลก หรือ Gold Spot ที่ทะยานไปยืนเหนือระดับ 4,330 ดอลลาร์ต่อออนซ์อย่างแข็งแกร่ง แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือราคาทองคำในบ้านเราครับ
จริงที่สุดค่ะ แค่เปิดตลาดช่วงเช้า สมาคมค้าทองคำก็ประกาศปรับราคาขึ้นพรวดเดียว 1,600 บาท และล่าสุดในช่วงสายของวันนี้ มีการปรับขึ้นรวมแล้วถึง 2,000 บาททำให้ราคาทองรูปพรรณขายออก ทะลุบาทละ 68,100 บาทไปแล้ว ส่วนทองคำแท่งก็ขายออกที่ 67,300 บาท นี่คือสถิติสูงสุดใหม่ของประเทศไทยอย่างแท้จริงคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้คือ อะไรคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ผลักดันราคาให้ร้อนแรงได้ขนาดนี้คะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ปัจจัยแรกที่ต้องพูดถึงและเป็นตัวเร่งสำคัญในช่วงนี้เลย ก็คือ ทิศทางนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับ ตอนนี้นักลงทุนแทบจะมั่นใจ 100%แล้วว่าเฟดกำลังจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างน้อย 1 ครั้งภายในเดือนตุลาคมนี้ และอาจจะมีอีกครั้งในเดือนธันวาคมด้วยนะครับ
การลดดอกเบี้ยส่งผลกระทบโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
โดยตรงและรุนแรงครับ การลดดอกเบี้ยทำให้ผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลดลง และกดดันให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่า ทองคำซึ่งซื้อขายในสกุลดอลลาร์ก็จะน่าสนใจมากขึ้นสำหรับนักลงทุนทั่วโลก และที่สำคัญ ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ดอกเบี้ย พอสินทรัพย์อื่นให้ดอกเบี้ยน้อยลง เสน่ห์ของทองคำในฐานะเครื่องรักษามูลค่า หรือ Store of Value ก็ยิ่งเปล่งประกายครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าพอเงินดอลลาร์ไม่น่าสนใจ เงินก็ไหลมาที่ทองคำแทน แล้วปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทของไทยเราล่ะคะ มีผลมากน้อยแค่ไหน เพราะเช้านี้เงินบาทก็ค่อนข้างแข็งค่านะคะ อยู่ที่ประมาณ 32 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับคุณมินตรา ปกติแล้วถ้าเงินบาทแข็งค่า ราคาทองในประเทศควรจะถูกลง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เลยครับ การพุ่งขึ้นของราคาทองคำโลกนั้นรุนแรงมาก จนสามารถหักล้างปัจจัยค่าเงินบาทที่แข็งค่าไปได้ทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าแรงขับเคลื่อนจากตลาดโลกนั้น มหาศาลจริง ๆ ครับ
น่าขุนหัวมากเลยค่ะ นอกจากเรื่องดอกเบี้ยแล้ว ยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่เข้ามาเสริมทัพ
มีแน่นอนครับ และเป็นปัจจัยใหญ่ที่สร้างความไม่แน่นอนไปทั่วโลก นั่นคือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะสงครามการค้าที่กลับมาปะทุรุนแรงอีกครั้ง ระหว่างสหรัฐกับจีน ล่าสุดมีข่าวว่าสหรัฐเตรียมจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนทั้งหมดในอัตรา 100%ซึ่งจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วครับ สถานการณ์แบบนี้ทำให้นักลงทุนกังวลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลก และรีบวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ซึ่งก็คือทองคำนั่นเองครับ
มิน่าล่ะคะ ราคาทองถึงได้วิ่งไม่หยุด แล้วยังมีอีกหนึ่งผู้เล่นรายใหญ่ที่เงียบๆแต่ซื้อเรียบเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ ผู้เล่นรายใหญ่นั่นก็คือธนาคารกลางทั่วโลกครับ เทรนด์นี้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้ว โดยเฉพาะธนาคารกลางของจีนและประเทศในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ ที่เดินหน้าสะสมทองคำเข้าเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศอย่างแข็งขัน เพื่อกระจายความเสี่ยง และลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือที่เราเรียกว่า de-dollarization แรงซื้อจำนวนมหาศาลและต่อเนื่องจากกลุ่มนี้ ถือเป็นแรงหนุนเชิงโครงสร้างที่ค้ำจุนราคาทองคำในระยะยาวเลยครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ นะคะ ทั้งนโยบายการเงิน ความขัดแย้งระหว่างประเทศ และแรงซื้อจากรายใหญ่พร้อมใจกันหนุนทองคำทั้งหมดเลย แล้วสำหรับนักลงทุนที่อาจจะตกรถ หรือกำลังสนใจเข้าซื้อตอนนี้ คุณทีโอมีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
เป็นคำถามที่ยากที่สุดในชั่วโมงนี้เลยครับ ราคาทะยานขึ้นมาสูงและเร็วมากจริง ๆ การไล่ซื้อที่ราคานี้มีความเสี่ยงสูงที่จะเจอการปรับฐานในระยะสั้น แต่หากมองในภาพระยะยาว ปัจจัยพื้นฐานที่กล่าวมาทั้งหมดยังคงแข็งแกร่ง นักวิเคราะห์หลายสำนักก็ปรับเป้าหมายในตลาดโลกขึ้นไปที่ระดับ 4,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือสูงกว่านั้นแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนไทย การที่ราคาทองในประเทศทำลายสถิติใหม่แบบนี้ อาจต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
แปลว่าอาจจะต้องรอจังหวะย่อตัวบ้าง
ใช่ครับ กลยุทธ์ทยอยซื้อเมื่อราคาย่อตัว หรือการทำ DCA ที่สะสมในระยะยาว อาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าการเข้าซื้อทั้งหมดในไม้เดียวครับ และที่สำคัญที่สุด คือต้องมองทองคำเป็นการลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงในพอร์ต ไม่ใช่เพื่อการเก็งกำไรระยะสั้นครับ
ชัดเจนเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่า เชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนราคาทองคำในรอบนี้ มาจากปัจจัยมหภาคที่แข็งแกร่งทั่วโลกจริง ๆ และส่งผลโดยตรงมาถึงราคาทองคำในประเทศไทยอย่างที่เราเห็นกันค่ะ
ถูกต้องครับ และ FinSight AI จะคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และนำข้อมูลเชิงลึกมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังอย่างรวดเร็วที่สุดแน่นอนครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง FinSight AI นะคะ อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกของการลงทุนค่ะ
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ